愿一朝入梦，万事如空，天不遂人愿。
เมืองหลวงล่ะ
เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ทางเมืองหลวงนี้ข้าดูแลเอง ข้าจะไม่ให้ใครรู้ว่า เป่ยเย่ไม่อยู่ในเมืองหลวง
คุณอ๋องเย่า
พระชายาองค์ชายสี่ไม่รู้ว่าเขาคือชายชุดดำ
เรือนด้านหน้าเตรียมการดีหรือยัง
เตรียมเสร็จแล้วขอรับ
เรือนด้านหลังล่ะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ส่งคนไปมากหน่อยเพิ่มการป้องกันอารักขาตำหนักด้วย
ขอรับ
ไปเถอะ
หมอหลวงกู้ เมื่อไหร่เขาจะฟื้น
เกรงว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
ทำไมกัน
กริดนั้นของท่านทำร้ายชีพจรหัวใจเขากำลังภายในสูญสิ้นหากไม่มีคนใช้กำลังภายในปกป้องชีพจรหัวใจเขาไว้ เออ เกรงว่าเขาคงอยู่ได้ไม่เกินสองเดือน
เปยเย่บำเพ็ญวิชากำลังภายในเฉพาะของตระกูลหลูแห่งทะเลบุรพานอกจากตระกูลหลู คงไม่มีใครช่วยเขาได้
ตระกูลหลู ช่วยเขาได้จริงเหรอ
เออตอนนั้นเจ้าบ้านหลูแห่งเกาะหลิวเซียนทะเลบุรพารับองค์ชายเป็นศิษย์ อีกทั้งถ่ายทอดกำลังภายในให้แก่องค์ชายด้วยก็นับว่าเป็นศิษย์สายตรง ตอนนี้มีชีวิตคนไปเดิมพันกระหม่อมคิดว่าเขาต้องยื่นมือช่วยเหลือแน่นอน
อืม
เจ้ากลับไปพักที่ห้องก่อนเถอะ พวกเราจะปรึกษากัน ว่าควรทำอย่างไร
ไม่ต้องปรึกษาแล้วไปเกาะหลิวเซียน
เออ เออ อืม เฮ้ย
ฟังคำสั่ง ไปเกาะหลิวเซียนออกเดินทางทันที
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ ภายในสิบวันน่าจะไปถึงเกาะหลิวเซียน
ได้ เรากำหนดตามนี้ อารักขาเป่ยเย่ไปเกาะหลิวเซียน
แต่เราไปแล้ว เมืองหลวงล่ะ
เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ทางเมืองหลวงนี้ข้าดูแลเอง ข้าจะไม่ให้ใครรู้ว่า เป่ยเย่ไม่อยู่ในเมืองหลวง
ได้อย่างนั้น คุณชายซือถูการอารักขามีค่ากับอิงจือพวกท่านวางใจได้เลย ยังต้องขอให้คุณชายซือถูรั้งอยู่ชั่วคราวจะได้มีคน คอยดูแล
อยู่เถอะ
ได้ ระหว่างทางพวกท่านระวังตัวด้วย
ขอเพียงถือเกาะหลิวเซียนต่อให้ข้าต่อสละชีวิตแก่ๆนี่ก็ต้องขอให้เจ้าบ้านหลูช่วยองค์ชายให้ได้
เตรียมออกเดินทาง
ฝากแล้ว
ฝากแล้ว
อิงจือ
รับปากฉัน จะต้องหายให้ได้นะ